ซูซูกิเปิดศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐานเพิ่ม สาม แห่ง ยกระดับงานบริการ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้า ตั้งเป้าขยายครบ ห้าสิบ แห่ง เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจตามแผนงานด้านการขาย ที่จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ในปีนี้ นายทาดาโอมิ ซูซูกิ ประธานกรรมการบริหาร ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยกล่าวว่า ซูซูกิยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนางานบริการทุกด้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจ Enhancing the Ability to Compete in the Upcoming Automotive Market ที่เคยประกาศไว้ โดยยังคงให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถของผู้จำหน่ายรถยนต์ ให้สามารถแข่งขันกับตลาดได้อย่างแข็งแกร่ง พร้อมกับการยกระดับงานบริการรูปแบบใหม่ ตอกย้ำถึงการดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจ ผ่านคุณภาพ และมาตรฐานของซูซูกิ นายวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหารซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยกล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่ซูซูกิแสดงให้ผู้บริโภคได้รับทราบเสมอมา คือความใส่ใจในงานบริการ และการดูแลลูกค้าอย่างจริงใจ ผ่านการร่วมมือร่วมใจกับผู้จำหน่ายในการพัฒนา และเดินหน้าการยกระดับงานบริการ ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซูซูกิได้ร่วมมือกับผู้จำหน่าย ในพิธีแต่งตั้งศูนย์บริการซ่อมตัวถัง และสีมาตรฐานซูซูกิอย่างเป็นทางการ จำนวน สาม ราย รวม สี่ สาขา ครอบคลุมพื้นที่บริการในหลายจังหวัดมากยิ่งขึ้น โดยผู้จำหน่ายทั้ง สาม ราย ผ่านการรับรองมาตรฐานงานบริการ จากบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด